มาถึงแล้ว เป็นเพิ่งเห็นว่ามีเสาหินยักษ์ถึงแล้ววัด Byodo-in กินจน กินแต่ขนม อ้าวไปเราจะเข้าไปข้างในกัน เริ่มแล้วที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ10 เยน อันนี้เป็นโปสเตอร์
สวย
อันนี้เป็นของจริง
อันนี้เป็นคน
ของจริงอ่ะ
อันนี้เป็นคนมาเที่ยว
ไหนซูมเอาซูมเอาออกมาหน่อย นี่เป็นคนมาเที่ยว อ่ะต้นไม้บังไว้ อ่ะคนมาเที่ยวขยับมาหน่อย
คนมาเที่ยวมากมาย
มีคนทุกคนมีนั่นหมดอ๋อเดี๋ยวมีแบงค์อะไรด้วย อ๋อเยี่ยม ไม่ใช่10 เยนเท่านั้น
โอ้คนถ่ายรูป
บนยอดเป็นอยู่ในแบงค์อะไรนะแอบซูมอยู่ของเขา แบงค์10,000 เยน <laughs> แม่ สถานที่เที่ยวที่หนึ่ง700 เยน บำรุง อันนี้เป็นแบบใช้
ยกมุมสูง เงา
นี่อ๋อเงาสวย
โอ้สวย คนออกไป
พักต่อ พักต่ออันนี้เป็นด้านหลังของ แบงค์10,000 เยน เราก็จะซูมไปตรงนั้น อันเดียวกัน เยี่ยม นี่เราอยู่ด้านหลังของวัด ยังเห็นหงส์งดงามอยู่ ด้านหลังของวัดมีอีกวัดหนึ่ง
สวยเลย
ไม่รู้เรียกว่าอีกวัดหนึ่งได้ไหม
ไปเห็นนี่นะ
ไหน เดี๋ยวนะ กำลังถ่ายเป็นวิดีโอแต่ว่า เป็นรูปไปเรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิแถวนี้เขามีอะไรมีเจดีย์หิน เท่ เจดีย์หิน นี่ก็ เป็น ศาลเจ้าเหรอ ไหนซูมออกมาหน่อย ร้านขนมร้านขนม อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่ง อะไรไม่รู้เขาให้ชิมเอ๊ะอันนี้อะไร
อันนี้เหมือนชาเขียวนุ่มๆ
นุ่ม
และอันนี้ให้ชิมเหนียวเหนียว
ๆอันนี้เขาให้ชิมเหนียวเหนียว
มีถั่วแดงอันนี้
อันนี้พุดดิ้ง
พุดดิ้ง
แล้วนี้เราจะลองพุดดิ้ง หมดอายุเร็วมากเลย หมดอายุอีก
พุดดิ้งอย่างเงี้ยเขาไปหยิบในตู้เย็นใช่ไหม
5 วัน
โอ้ยมีช้อนนี่อ๋อมีซีอิ๊วด้วย
อุ้ย เอามีนั่นด้วยเอา
หมู เยี่ยม
เดี๋ยวเราจะกินเนี่ย